สำหรับใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอยนะคะ ผิวหน้าไม่กระชับ วันนี้เกดอยากมาแนะนำค่ะ เนื่องจากว่าหลายๆเคสที่ลูกค้าเคยใช้ของ KETHY จะรู้สึกว่าผิวหน้านุ่มชุ่มชื้นขึ้น กระชับขึ้น กระจ่างใสขึ้น รวมถึงริ้วรอยก็ดูลดลงด้วย วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นออเดอร์จากสมุทรสาครนะคะ นี่เลยออเดอร์เตรียมจัดส่งค่ะสั่งกันไปเซรั่ม ห้า ขวดจากน้องเอ็มนะคะ น้องเอ็มเคยใช้มาแล้ว แล้วก็บอกว่าเซรั่มเนี่ยใช้แล้วเห็นได้ชัดๆ คือริ้วรอยลดลงไปมาก ผิวหน้ากระชับแล้วก็นุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วย นี่เลยนะคะ ใครอยากจะผิวนุ่มๆใสๆ ริ้วรอยลดลงแบบนี้นะคะ อย่าลืมใช้ของบำรุงที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ปลอดภัยไร้สาร แล้วก็มีเพิ่มเติมน้ำให้ผิวช่วยกักเก็บน้ำ ถ้าเกิดมีสารสกัดดีๆนะคะ ที่เขาช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิว ผิวเราก็จะกระชับขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้ริ้วรอยลดลง อย่างในเซรั่มนะคะ เดี๋ยวเกดแนะนำนิดนึง ในเซรั่มขวดนี้นะคะ เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยตึงกระชับขึ้นจากอะไร เขาตึงกระชับขึ้นได้จากตัวไฮยาลูรอนด้วย ไฮยาลูรอนช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิว แล้วก็มี Wrinkle Fill นะคะ Wrinkle Fill ตัวเนี้ยมีบทวิจัยว่าภายใน สี่ สัปดาห์หลังใช้จะรู้สึกเลยว่าริ้วรอยต่างๆที่เป็นร่องลึกๆนะคะ ตื้นขึ้น ส่วนริ้วรอยอ่าเส้นเล็กๆๆๆๆมันก็จะดีขึ้นมาอย่างชัดเจนค่ะอ่านอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะมี Saccharide Isomerate ที่เป็นกุญแจล็อกน้ำถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หน้าเราต้องไม่แห้งค่ะ ผิวที่ดีนะคะ ถ้าหน้าไม่แห้ง ผิวชุ่มชื้น ก็จะดูตึงกระชับ แล้วก็เปล่งปลั่งด้วย พร้อมกันกับว่าถ้าเรามีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ ตัวนี้ก็จะมีสารสกัดธรรมชาตินะคะ ที่ไปลดฝ้ากระจุดด่างดำอย่างปลอดภัย เช่น กลีซีนซอจานะคะ ตัวนี้สำคัญเลยก็จะเป็นน้ำมันจากถั่วเหลืองที่เข้าไปช่วยลดเม็ดสีเมลานินอย่างตอบโจทย์ แล้วก็ tranexamic acid alpha arbutin สารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ พวกนี้ปลอดภัยค่ะ ค่อยๆลดอ่าอย่างธรรมชาติไม่ได้ไม่ได้กัดลอก แล้วก็ไม่มีสารแรงด้วย อยากแนะนำเลยเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย เพราะมีอะลาโทอิน วิตามิน บี สาม บี ห้า ที่ช่วยลดอาการระคายเคือง หรือว่าอาการที่ออกแดดแสบแดงด้วยนะคะ วันนี้อ่าจัดส่งไปให้น้องเอมพร้อมกับของขวัญตรุษจีนเนี่ยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่รักกันแล้วก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์ KETHY สั่งกันมาอย่างต่อเนื่อง อันนี้นะคะเป็นของขวัญตรุษจีน เหรียญมงคลปีวัวทอง ข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเกดให้ดูนะคะ แบบนี้เลย นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นเหรียญมงคลแบบนี้ปีวัวทองนะคะ จริงๆแล้วมีสี่ลาย เกดก็จะสุ่มให้นะ แล้วก็เป็นลายที่สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ให้โชค ให้ความมงคล ให้โชคลาภดึงดูดสิ่งดีๆไหลมาเทมา สมปรารถนาทุกสิ่ง เฮงตลอดปีดีตลอดไปค่ะ พร้อมกับข้อความมงคลอยู่ข้างหลังว่าโชคดีปีวัวทองด้วยนะคะ นี่เลยมอบให้กับทุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามา เช่นชุดดูแลฝ้านะคะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่า เท่าเท่ากันหรือว่ามากกว่านะคะ เกดก็ให้เลยด่วนนะคะ ของแถมแบบนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ มอบให้ด้วยใจค่ะ อยากให้ทุกคนมีผิวที่สวยเนียนใสไร้ฝ้า แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ